คำพิพากษาแล้ว ทำไม
มหาดไทยเป็นอย่างยิ่งร้องศาลปกครองอันนี้เป็นช่องทางทางปกครองเพราะคำสั่งปลัดมหาดไทยก็ดีอธิบดีเป็นคำสั่งทางปกครอง เขาถึงได้ไปฟ้องศาลอีก พวกท่านก็รู้อยู่ว่าเขาฟ้องอะไรบ้าง ฟ้องให้เพิกถอนก่อนเอกสารเขาฟ้องให้ คำสั่งของอธิบดีก็ดีหรือความเห็นของท่านปลัดก็ดีเนี่ย ไม่ชอบด้วยกฎหมายใช่หรือไม่ เขามองว่ามันไม่ชอบอันนี้ฟ้องได้
ที่ผมครอบครองอยู่เนี่ยไม่เคยมีป้ายมีหลักหมุดที่แสดงว่าเป็นที่ดินของการรถไฟ
แต่อีกสองข้อที่ฟ้องคือขอให้เพิกถอนเอกสารสิทธิ์ศาลปกครองบอกว่า ศาลเคยพิพากษาไปแล้วไงว่าศาลนะต้องรับผลนะฮะไม่ว่าใครที่จะมาทำวันนี้
บุรีรัมย์ กฎหมายกำหนดเงื่อนไขเอาไว้การได้ไปซึ่งกรรมสิทธิ์ในที่ดินรถไฟเพื่อไปขนหิน
ตายลูกของรุ่นสามรุ่นแล้วครับ
ตายไปสองรุ่นแล้ว
หลานรุ่นเหลนแล้วครับ
รุ่นเหลน
2513 อันนี้ใบต่างด้าวเตียตั้งแต่ 2460
ของ
เอาไว้กันแน่
อยากทราบรัฐบาลต้องการอะไร
เขาก็ถามนักกฎหมายอีกได้ทำไง สู้ศาลฎีกา พวกนี้ถึงได้หันไปนี่ทางมันเป็นอย่างนี้ครับเรื่องนี้นะเสร็จแล้วพอไปถึงฎีกาหลักฐานเอกสารอะไรก็ไม่ได้รวบรวมผมเพิ่งมารู้ทีหลังเอกสารต่างๆที่ผมพาพี่น้องชาวบ้านในละแวกนี้สู้เรื่องรถไฟนี่ตั้งแต่ปี 2511 12 17 18
นี่เนี่ยผมบอกจริงเลย ผมมัน
ก็รู้ๆประเทศไทยการเมืองประเทศไทยมันเป็นยังไงก็รู้ๆอยู่นะครับ ผมไม่ต้องไปอธิบายผมก็อยู่ในเวทีการเมืองนี้ก็มานานเลยเป็นผู้ใหญ่บ้านมา10 ปีเป็น
ตะเวนมาครับตะเวนมาเรื่อยๆตะเวนจนมาถึงจุดนี้ คนจีนมาอยู่ที่ประมาณ เกือบ 20 คนประมาณ20 คนครับประมาณ
นานแล้วก่อนที่จะทำนี่ได้มาแต่เป็นสีดำผืนใหญ่เลย ไอ้ที่เป็นแผ่นใหญ่ขอโทษนะแผ่นใหญ่เท่านี้ ที่นี่ยายก็เลยอยากได้ไอ้เขียวเลยยายไปเปลี่ยนทำ
ทำไมไม่บอกแต่ก่อนว่าบุกรุกมาบุกรุกอะไรตอนนี้ฉันทำมาแต่ก่อนเขาไม่เห็นแจ้งว่าอันนี้เขตรถไฟเด้อเขาก็ไม่เห็นแจ้ง
ก็อาจจะอารมณ์แบบพาเดินดูแม่ชี้นู่นตรงนู้นเป็น
กี่ปีลงนี่กี่ปีอะไรเงี้ย ลงนี่กี่ปี ตอนนั้นที่เรามาทำก็ออกโฉนดให้เรา
ผมเก็บมา
แค่10 กว่า